สวัสดีค่ะ คุณผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ วันเสาร์นี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณคะ ท่านอยากบอกอะไรหรือชี้แนะอะไรคุณบ้างในวันเสาร์นี้นะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยชี้แนะแนวทางผู้ร่วมเดินทางด้วยเถิด ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัวลูกช้างช่วยชี้แนะแนวทางผู้ร่วมเดินทางด้วยเถิด ว่าวันเสาร์นี้ท่านอยากช่วยชี้แนะ ช่วยบอกกล่าวสิ่งใดบ้าง ขอพลังงาน5ใบนะคะ นี่หมูจะเป็นบัตรอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคะ แฮงแมน การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ คุณจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ The Hangman วันนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเหรอคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคะ เป็นไพ่หมายเลข12นะคะ The Hangman การเสียสละพักชั่วคราว มองมุมมองใหม่นะคะ เป็นไพ่กลับหัว เรื่องที่ทรมานทำให้เราได้รู้อะไรบางอย่าง เรียนรู้บางอย่างขึ้นมา ในเรื่องความรักก็จะเป็นการเสียสละและยอมทน ความรักที่เขาไม่ตอบรักเขา คบเขาแม้จะทรมาน อันนี้เข้าใจเนาะ The Hangman มาวันนี้ ไพ่8เหรียญ สิ่งที่คุณคิดคาดหวังไว้ มันเริ่มมองเห็นทิศทางแล้วนะคะ คุณเข้าใจแล้วคุณก็เริ่มมองเห็น เพราะตัวคุณเซ็ง คุณมีความเข้าใจอดทนควบคุมจิตใจ ภายในจิตใจคุณเข้มแข็ง คุณอ่อนน้อม คุณอ่อนโยน แต่คุณก็ไม่ได้อ่อนแอนะคะ ชนะอุปสรรคได้ ในเรื่องของความรักผู้ชายจะยอมคุณนะคะ เพราะคุณมีเสน่ห์น่าหลงไหล ดูบริสุทธิ์น่าปกป้อง แต่เขาก็ยอมสยบในความเข้มแข็งเนี่ยนะคะ ภายในใจผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายยอมสยบ อ้าว เรื่องอะไร มาความรักอีกแล้วเหรอคะเนี่ย สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ ความสุข10ถ้วย ความสุขจะเข้ามาหาคุณนะคะ มาเติมเต็มจนเต็ม10ถ้วยเลยค่ะ กับสิ่งที่คุณวาดหวังไว้ มาแล้วคุณเข้าใจคุณยอมรับในการเปลี่ยนแปลงได้เรียนรู้มาแล้วนะคะ กับสิ่งที่คุณวาดหวังไว้ ด้วยความที่เป็นคุณเข้มแข็ง คุณอ่อนโยนแต่คุณไม่อ่อนแอ10ถ้วยมาแล้ว ความสุขจะมาหาคุณแล้ว สามไม้เท้านะคะ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ก้าวเท้าออกไปแล้ว ไฟลุกเลยนะคะ เป็นแผนที่คุณจัดไว้ สิ่งที่คุณคิดไว้เนาะ มันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอะค่ะ จุดติดแล้ว ไฟลุกแล้ว ว้าว เรื่องเงินก็มานะคะ โอ้ ราชาเหรียญเลยนะคะ โอ้ การเงินด้วย โอ้ การเงินจะเข้ามาวันนี้ เอ๊ะ คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่หรือเปล่าคะวันนี้ โอ้ ความสุข 9 ถ้วย 10 ถ้วย พอคุณยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ใช่ไหมคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คุณเข้าใจ คุณเรียนรู้มาแล้ว วันนี้คุณจะได้รับกลับคืนแล้วนะ ทั้งความสุข ทั้งการเงิน ความมั่นคง สิ่งที่คุณปลูกไว้ได้งอกเงยแล้วค่ะ อย่างรากลึกลงไปแล้ว ความรัก สองถ้วย ความรักของคุณจะสมหวังนะคะวันนี้ คู่ของคุณเข้าใจคุณนะคะเนี่ย ให้ความสุขคุณเต็มเลย 10 เต็ม 10 ตรงเลยค่ะ อ่ะ ขอจบไพ่ใบนี้เนาะ The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดเลย คุณจะได้รับความสุข ความสมบูรณ์ ความสดใสในวันเสาร์นี้ เร็วๆนี้ออกไปลุยเลย อัศวินชาริออต เดินหน้าแล้ว มันเกิดขึ้นแล้ว ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ